สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะในช่อง BBWY นะคะ วันนี้นะคะวันมาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะคะ วันมานอนที่นี่ย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่สองแล้วนะคะบ้านหลังเก่านะคะ วันขนของนะคะ คืนวันอังคารนะคะที่ที่หนึ่งนะคะ วันอังคารที่หนึ่งธันวานะคะ วันขนของตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสามโมงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ของวันอังคารนะคะ หลังจากเลิกงานวันกับแฟนก็เริ่มขนของขึ้นรถเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรยูฮ่อนะคะเอ่อไปวันก็ไปเช่ามานะคะ ก็เอ่อประมาณร้อยกว่าเหรียญนะคะ แพงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็คุ้มนะคะ มันก็พยายามจะขนในวันเดียวนะคะ ก็ตั้งแต่วันอังคารใช่ไหมคะ โหลดของใส่รถก็ถึงสองทุ่มครึ่งเนาะ เสร็จแล้ววันพุธที่สองนะคะ มันก็เช้าวันก็ได้ไปเซ็นเอกสารที่แบงค์นะคะ แล้วก็ขับรถมาที่บ้านใหม่ก็โหลดของลงนะคะ แล้วก็ตีกลับไปอีกนะ ตีกลับไปเอาของอีกนะ ประมาณสามรอบนะคะอของที่ขนมาที่นี่นะคะ ประมาณสามรอบมันก็เอ่อเหนื่อยมากนะคะ วันขนของแบบหนัก มีแต่ของหนักๆนะคะ อย่างนี้ อย่างอันนี้นะคะที่ที่โซฟาวันนะคะ วันก็ขนเองนะคะ วันขนเองทำอะไรเองหมดนะคะ ทีวีนะคะ ที่นอนก็ใหญ่นะคะ แล้วเครื่องซักผ้าอีกนะคะ ใหญ่ คือมีแต่ของชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มีแต่วันกับแฟนเท่านั้นนะคะ ที่ทำทุกอย่างแพ็คของอะไรเองหมดเลยนะคะ วันไม่ได้จ้างบริษัทขนของนะคะ วันเพราะว่าถ้าเราไปจ้างนะเขาไม่ค่อยรักษาของเรานะเขาจะโยนโยนอะไรอย่างนี้นะคะ วันก็เลยทำเองหมดเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่สองนะคะเออคืนวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนะคะ วันเสร็จประมาณขนของสามรอบนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นวันก็วันพุธห้าโมงเย็นวันก็เอารถไปคืนเขานะคะ แล้วก็กลับมาโหลดของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เริ่มนอนที่นี่ในวันที่เราขนของมานะคะ เพราะว่าบ้านที่เราอยู่เราที่นอนอะไรเราเราก็แบบว่าไอ้นี่หมดแล้วนะคะ คือรื้อหมดแล้วนะคะ มันก็เลยต้องมา ทำที่บ้านหลังใหม่ คือนอนที่บ้านหลังใหม่ในคืนนั้นนะคะ ก็คือวันเสร็จขนของภายในวันเดียวแบบเหนื่อยมากนะคะ อ่าแล้วก็ตื่นเช้ามามันก็ต้องไปทำงานนะคะ แต่แฟนวันหยุดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสอ่า ที่แล้วนะคะ วันที่วันพฤหัสที่สามนะคะ อ่า แต่วันอะต้องไปทำงานโอ้ตื่นขึ้นมานะคะ ปวดไปหมดเลยนะคะ ปวดแบบปวด เพราะว่ามันขนของมีแต่ชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมเวลา ย้ายบ้านเนาะมันต้องเอามาแบบทุกอย่างเราจะทิ้งของที่สำคัญอย่าง นี่ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเอามาด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ซื้อใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะประหยัดนะคะวันวันกับแฟนประหยัดมากนะคะ กว่าจะได้ ย้ายนะคะ คิดแล้วคิดอีกนะคะ ว่าจะยังไงกับชีวิตนะคะ ก็เลย <coughs> บ้านหลังเก่าเรา เราเราวันคิดถึงบ้านหลังเก่ามากเลยนะ เพราะว่า มันเป็นบ้านหลังเล็กแต่ว่าแบบมัน มันอยู่แล้วมันมีความสุขอะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านเราไง เราเช่าเขาอะไรเงี้ย ก็ตกลงตัดสินใจซื้อบ้าน อ่านี่ ประมาณสามปีที่แล้วอ่ะ คุยเรื่องซื้อบ้านกันนะคะ ที่แรกๆยังไม่ซื้อบ้าน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่รู้จะกลับไปอยู่ไทยหรือจะย้าย รัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เรื่อง <coughs> โรคระบาดด้วยคือมันงานเราก็อยู่นี่นะคะ มันก็บอกแฟนว่าเออ เราชอบงานที่นี่วันน่ะชอบงานที่นี่เราก็เลยซื้อซื้อบ้านอะไรเงี้ย เรารักรักบ้านหลังนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านของเรานะคะ เราก็เลยเออ เออ เนาะอย่างที่บอกนะ มันอนาคตนะนะ ก็ คิดถึงบ้านหลังนั้นมากเลยนะ อาจจะเป็นช่วงใหม่ๆด้วยแหละวันว่านะก็ เดี๋ยวอาทิตย์อ่าไหนที่วันอ่า จะ ต้องไปทำความสะอาดบ้านหลังเก่านะคะ เพื่อจะคืนบ้านนะคะ ก็ แต่ตอนนี้ก็คือ วันก็มาอยู่บ้านหลังนี้ก็คือของยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ของยังแบบ กล่องยังเต็มเลยนะคะ วันพยายามจัดของนะคะ <coughs> ตกลงนะเพื่อนๆคงสงสัยว่าวันได้บ้านหลังไหนนะคะ วันได้บ้านหลังที่ วันที่วันหลังที่วันลงวิดีโอนะคะ <coughs> เพราะว่าบ้านทุกหลังนะคะที่ไปดูนะคะ เป็นบ้านแบบ <coughs> ราคาเหมือนเท่ากันหมดเลยนะคะ มันก็เลย บ้านที่นี่มันแพงราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่าวันก็ จะสู้นะคะ แต่ว่า ทุกบ้านที่ไปดูก็คือ มันเป็นบ้านมือสองบ้างนะคะ แล้วก็ บ้านมือหนึ่งบ้าง แต่ว่ามันแบบราคา ไล่เลี่ยกันนะคะ มันก็เลย เอาบ้านหลังนี้ จริงๆบ้านหลังนี้ ไม่น่า มีคนจะซื้อไปแล้วนะคะ มี คนทำเรื่องซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็เขา ประกาศแบบแบบว่าไม่ได้ขายแล้วนะคะ ไปประมาณสองอาทิตย์ วันก็รู้สึกว่าเออสงสัยไม่ใช่บ้านเราแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่จะไม่ดูบ้านจะไม่ซื้อบ้านแล้วนะคะ อาจน่าจะรออีกประมาณปีหนึ่งจนกว่าโรคระบาดมันจะผ่านไปนะคะ แต่ว่า กลับมาอีกประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ก็ คนที่ทำเรื่องเขา มีปัญหาหรือยังไงเนี่ยนะคะ ก็ไม่ผ่าน วันกับแฟนก็ก็โทรหาเพื่อนนะคะ ที่ขาย อ่าเป็นอ่า realtor นะคะ ว่าฉันจะขอดูบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งว่าจะยังชอบอยู่ไหมนะคะ สรุปแล้วก็คือเราก็ โทรวันเดียวนะคะ เพื่อนก็มาเปิดบ้านให้ดูอีกที แล้วก็เราก็ทำเรื่องในวันนั้นเลย แล้วก็ไปแบงค์นะคะ สรุปแล้วก็คือทำเรื่องเสร็จสรรพภายในวันเดียว แล้วก็คนเจ้าของนะคะเขาก็ <coughs> รับราคาที่เรา offer ไปนะคะ เสร็จแล้วก็ อีก ไม่ถึงเดือนมั้ง ก็ ทุกอย่างก็แบบเหมือน คือ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เหมือนกับ คืออย่างที่วันบอกนะคะ อะไรที่มันจะเป็นของเราเนาะคืออะไรที่มันจะ อันเนี้ย มันก็ จะแบบเป็นของเราอะนะคะ วันก็เลย ไม่ฝืนอะไรนะคะ เวลาเอ่อ คือจะไม่ไม่ฝืน ไม่ฝืนโชคชะตานะคะ อะไรอย่างถ้าเราไม่ขี้เกียจเราขยันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อะไรมันก็น่าจะง่ายนะคะ ถ้าเกิดอ่า ไม่ทำงานขี้เกียจอะไรเงี้ยหรือใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนี่ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ มาอยู่เมืองนอกนะคะ คือวันกับแฟนนะไม่ใช่คนมีกระตังนะคะ แต่เป็นคนทำงานแล้วก็เป็นคนทำงานแต่ เงินเดือนน้อยนะคะ ไม่ใช่เงินเดือนเยอะแยะอะไรนะคะ แต่วันกับแฟนพยายามเก็บนะคะ ก็พยายามเก็บตังค์นะคะ ใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ ซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ แต่ชีวิตก็มีความสุขนะคะ ทางบ้านก็ ถ้าลำบากเราอะไรที่เราจะช่วยก็วันก็พยายามจะช่วยนะคะ แต่ว่าถ้าอะไรมันเหนือบากกว่าแรงเนี่ย วันช่วยไม่ได้วันก็จะ หยุดนะคะ เพราะว่า ชีวิตเราที่นี่มัน จะพูดยังไง ญาติเจิดเราไม่ได้อยู่ที่นี่ยังไง คือเงินทองมันก็หายากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องประหยัดนะคะ แต่ว่า <coughs> ซื้อบ้านแล้วมันก็จะขยันนะคะ ขยันทำงานแล้วก็ ปกติวันก็ทำงานอยู่แล้วเนาะ ก็กว่าจะได้บ้านหรือกว่าจะเก็บตังค์ซื้ออ่า ของที่เป็น ของเราแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะคะแต่วันก็สู้นะคะกับแฟนเพราะว่าวันกับแฟนไม่ใช่คนมีกระตังอย่างที่บอกนะคะ เงินเดือนน้อยด้วยนะวันกับแฟนสองคนอะแต่ว่าเราแบบ พยายามใช้ชีวิตแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะก็ ประหยัดนะคะแล้วก็ไม่ซื้ออะไรที่คือขนาดวันแบบว่า สมัยเป็นโสดนะวันซื้อของเนี่ยก็อยากได้อะไรก็เหมือนกับซื้อนะเพราะว่าเราทำงานนะแต่ตอนนี้ตอนหลังจากแต่งงานเนี่ยก็คิดเยอะนะคะที่วางแผน อะไรต่างๆก็คือแฟนมันเขาจะเป็นคนใจเย็นแล้วก็วางแผน เกี่ยวกับ financial พวกเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทำงาน มาได้นะคะเราก็พยายามจะเก็บประหยัดนะจะไม่ใช้จ่ายแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะวันก็ได้บ้านหลังนี้มานะคะ เอ่อ ดีใจแล้วก็ก็ดีใจนะคะเพราะว่ามัน เป็นบ้านหลังแรกนะคะของวันกับแฟนนะคะที่แต่งงานด้วยกันมานะคะ ก็ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะวันกับแฟนแบบ ร่วม ทุกข์สุข เยอะ กว่าจะอืม ค่ะเดี๋ยวค่อยเล่าวิดีโอหลังเนาะ ก็คือแบบ ก็พอได้บ้านหลังนี้มาแล้วมันรู้สึกว่า ภูมิใจนะ แต่แบบมันก็ยังไม่ใช่คือเราก็ต้องผ่อนนะนะคะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไปเช่านะคะเราก็คือทำเรื่องซื้ออะไรเราก็ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ down payment ไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็ทำเรื่องผ่อนให้มันจะทำให้มันจ่ายให้มันเร็วที่สุดนะคะ ก็ทุกคนนะคะถ้าเกิดว่า ดูวิดีโอวันนะคะชีวิตของวันไม่ได้แบบหรูหราอะไรนะคะคือวันทำงานตลอดเลยนะคะ ช่วยแฟนแล้วก็ ไม่เป็นภาระให้เขานะคะแล้วก็ ไม่ เขาเรียกอะไรอะ คือ ไม่ทำให้แบบ อะไรที่เราให้เขาหนักใจอ่ะ ก็ทำทำงานได้วันก็ทำนะคะ แล้วก็เพราะว่าถ้าทำงานสองคนเนี่ยมันก็จะช่วยกันได้เร็วอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งเงินเดือนน้อยๆด้วยนะคะก็ จะไปซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเนี่ยคือจริงๆมันก็ไม่ได้ชอบอะไรพวกแบรนด์เนมอะไรมากมายนะคะมัน ชีวิตอยากให้มันมีความสุข happy แค่นั้นวันก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ เรื่องกลับไทยมันคงอีกนานเพราะว่าเรื่องโควิดด้วย แล้วก็ขั้นตอนการกลับไทยเนี่ยมันค่อนข้าง เยอะนะคะ อ่าตอนนี้มันก็เลยซื้อบ้านเพิ่งซื้อบ้านด้วยนะคะ ก็จะประหยัดตังค์เก็บตังค์นะคะอ่าเพื่อจะจ่ายค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สู้สู้สู้กันกับแฟนค่ะ นะคะ คือบ้านเนี่ยเวลาเราซื้อใช่ไหม อันนี้ทุกคนก็ คงเข้าใจเนาะซื้อแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้ก็ดีกว่าไปผ่อนเขาอย่างที่วันบอกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยู่นี่เราจะย้ายไปรัฐอื่นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถจะ ขายเราก็ไปซื้อบ้านนะคะ แต่ถ้าเราเช่าเนี่ยเราจ่ายเงินไป ก็จะเป็นของเขาหมดแล้วเรา เราย้ายออกมานะคะ ก็ไม่มี เงินคืนหรืออะไรเลยนะคะ ก็ซื้อบ้านมันก็ยังเป็น property ของเรานะคะ เดี๋ยววันจะให้ดู <laughs> ของเต็มเลย ตรงนี้นะคะ เนี่ยกล่องเต็มเลยนะคะ กล่องเต็มบ้านวันเลย จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งนะคะ วันเอาของขึ้นมาแบบ เนี่ยวางกันเต็มเลยนะคะ วันยังไม่จัดอะไรให้มันเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ ตรงโน้นตรงโต๊ะวันนะคะ บ้านที่วันแรกก็คือบ้านที่วันโพสต์วิดีโอลงไปนะคะ ก็ที่แรกนึกว่าไม่ใช่ <laughs> จะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแพง แต่พอไปดูบ้านหลังไหนก็แพงเหมือนกัน ก็ใจอ่อนนะคะ แต่ว่าพอได้บ้านหลังที่ถูกใจเราก็ อืม ก็จะสู้ทำงานสู้ๆค่ะ ทำ YouTube ด้วยนะคะ <laughs> เผื่อ มีคนดูคลิปของเรานะคะ ก็อาจจะมีรายได้เข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ทุกคนนะคะที่อยากทำ YouTube เนาะอย่างที่วันบอกนะคะ ก็สู้ๆนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ ของวันวิวไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ ก็ทำไปนะคะเผื่อมัน มีคนดูนะคะแล้วก็มีรายได้เสริมนะคะ ถ้ามีรายได้เสริมแล้วก็ มี ตังนะคะมีคือมีรายได้พิเศษเข้ามานะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะที่โรงเก็บรถนะคะ ของวันยังเต็มอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอา ลงรถนะคะ เย็นมากเลย นี่ก็คือวันขนเข้าไปแล้วนะคะ แต่นี่เหลือนิดนึงนะคะ ยังอยู่สิ ของเต็มเลยนะคะ เขาเพิ่งเอาขยะมาให้นะคะวันก่อนเลยนะคะ เต็มยังไม่ได้จัดนะคะ วันก่อนนะคะ เนี่ย เต็มเลยนะคะ ไม่มีที่เดินเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันกับแฟนก็ ส่วนใหญ่นะคะ จะทำ อะไรที่เราทำได้นะวันก็จะทำนะคะ อ๋อค่ะ ล็อกประตูยังไม่เป็นเลย <coughs> ก็ จะประมาณวันนี้นะคะ หลังจากทำวิดีโอนี้แล้วนะคะ วันก็จะแพ็คของนะคะ ก็จะ unpack นะคะ วันนี้ก็จะ เอาเครื่องซักผ้านะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ โอ้ เครื่องซักผ้าหนักมากนะคะ มันก็จะเอาเข้ามาไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยววันมาคุยด้วยใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ไป เอาของจัดเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ เดี๋ยวคุยกันวันหลังนะคะ เดี๋ยวให้มันดูบ้าน อันนี้นะของเต็มเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอวันนะคะ ยังไงฝากติดตาม วิดีโอของวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ